น้ำขึ้นเลย
ดูงานไม้ขุดล้อม ตำบลชะอม แก่งคอย สระบุรี
เอาเชิญทางนี้ต่อ
เหล็กก็ต้องแข็งแรงกว่าแต่ว่ามันไม่ได้ มันก็ดูเทคนิคดูพื้นที่ด้วย ดูพื้นที่อันดับแรกเลยดูพื้นที่ เพราะว่าชุ่มชื่นหัวใจก็คือนานๆทีก็ เป็นเดือนก็ได้ค่อยให้ แล้วแล้วแต่เรา
เขาอยู่กับต้นไม้มาแล้วเขารู้วิธีเพาะไง
อืม
ผมบอกเพาะมาเลยเท่าไหร่ก็ลุงบัวรับซื้อหมด แล้วทุกวันนี้หมู่บ้านผมนะไปเอาที่นั่นแหละครับได้ยังไงล่ะเพราะว่าอีตอนผมปลูกมันปลูกง่ายชื่อก็ดีมีสกุลเขาบอกท่านพญาสัตบรรณนำมาจากประเทศแสนนะครับแต่ต้นทุนแปดหมื่น
เนาะเอ๊ะของท่านรับ
เพราะว่าดูแลสูง
รับปลูกด้วยใช่ไหมเดี๋ยวจะ เห็นว่า
ครับผมก็รับปลูก
ปลูกป่าไปละซาอุ
บริษัท ยักษ์เขียวและกรรมาธิการเข้ามาสวคนหนึ่งที่อยู่นนทบุรีโทรหาผมเมื่อวาน
ต่อไปนี้จะต้องส่งต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
ผมว่าอนาคตจำมาพูดผมไว้เลย เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาหาผมแล้ววันนั้นมีทูตซาอุมากับท่านปองพล แต่นี่ผมก็บอกว่าทุกวันเนี่ยไอ้สามสี่ล้านต้นที่คุณว่าสามสิบล้านต้นน่ะผมไม่มีให้คุณหรอก
ก็ไว้ทำอะไรครับ
เอาจัดสวนแล้วใบกินกระลาบได้ไง
อ๋อ
บางคนน่ะเขามีสี่ห้าต้นบันไดพาดเขาตัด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 ตอนเช้าก็มีรถมารับ
อ๋อ
มาตราสามบาทสองบาทเลยเขาอ่ะคนแก่เขาทำกันอยู่
อ๋อ
ครับ
โอ
เม็ก้เขาเรียกต้นเม็ก
โอ
เวลาผมไปซื้อตามท้องนาภาคอีสานน่ะเขาเรียกเราผมก็ต้องว่าต้นเม็กมีบ่เออ
้
อ๋อ
เขาเรียกมั่งเฉยๆ
เออ
เออ
พอใส่มีปุ๊บขายดีเลย
ใส่ก็มีเข้าไปด้วยเลย
แล้วเสร็จแล้ว
ราคาแพงเลย
ไอ้พวกทำไม้ขุดล้อมบอกมั่งไม่ได้ต้องมั่งมี
เออ
มั่งมีความร่ำรวย
อ่า
ประมาณนั้น
ท่านท่านปราชญ์เป็นคนตั้งเองเปล่างานนี้
อันนี้ผมไม่ตั้งไม่รู้ใครตั้งผมก็เลยตามเขา
ก็เลยราคา
อ๋อ
เพราะชื่อมันดีไง
แพงปี๊ดนะ
อ่าดีกว่ามีมั่งนะ
สี่คนดูแลที่ร้อยยี่สิบไร่
ตอนนี้เขาดูแลมาสองปีแล้ว
สองปี
หมายถึงอะไรปลูก
ก็ดูแลไปทุกวันไง
เขาเวียนไง
อ่าเวียน
หมายถึง
ทำทำสัปดาห์ละห้าวันหกวันใช่ไหมครับ
เออคืออย่างนี้ครับมันจะมีวงรอบไม่เกินสิบวัน ผมไปวางแผนให้เขา สมมติพอปลูกเสร็จปั๊บ ปลูกแปลงแรกเลยแปลงที่หนึ่ง
อ่า
หนึ่งไร่ก่อนสองไร่ทำไร่สี่ไร่ไร่ไป
เอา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 ไม้ล้อมจากอาจารย์เนี่ยไปปลูก
พอปลูกเสร็จ พอปลูกเสร็จปั๊บมันยี่สิบวัน พอยี่สิบวันหันมาทางนี้หญ้าขึ้นแล้ว
อ๋อ
นึกออกไหมเขาก็จะเริ่มแล้วตัดหญ้าไปอีกห้าไร่วันนี้
ถางหญ้าอีก อ๋อหมุนรอบไปเรื่อย
ไว้ผมจะไม่รอเวลาหมายถึงว่า ตอนนี้ ผมกำลังเอามะม่วงอาทูออกเพื่อให้มะม่วงมันโต
อ๋อ
แล้วไอ้หลุมนี้ว่างต่อไปผมขุดหลุมเอาทุเรียนมาปลูกต่อ
โอ้สุดยอดไหมล่ะ
คือแผ่นดินของเราจะมีประโยชน์สูงสุด
โอ้
ไม่ใช่ให้หญ้าขึ้นรกแล้วเราต้องไปมีค่าใช้จ่ายในการไปตัดมัน
โอ้
เพราะหนึ่งไร่เราก็ต้องทำความสะอาดหนึ่งไร่อยู่แล้วแต่
เออ
ผลผลิตของเรานี่จะ สูงสุด
อืม
ต่อไร่เพราะเราไม่ให้แผ่นดินเราว่าง
เออ
ถ้าหันไปทางซ้ายนี้ก็คือต้นกระท้อน
กระท้อนอ๋อ
กระท้อนห่อ เดี๋ยวปีหน้ามันก็ไปอยู่ในร้านแล้วครับผู้บริโภคก็จะ
โอ้
ประมาณว่าปีเดียวกินได้เลยซื้อไปปลูกพอถึงฤดูออกลูกแล้ว
เออ
อันนี้พันธุ์ปุยฝ้ายครับ
ชื่อดังชื่อดัง
ผมเน้นปลูกมะม่วงปลูกมะยงชิดปลูกกระท้อนปลูกขนุน
ขึ้นทะเบียนสวนป่าขั้นตอนเยอะ
คือผมอะโดนไง
อ่า แต่ถ้า
ผมโดนตั้งปีสามเจ็ด
เช่น เช่นว่าถ้าไม่ขึ้นห้ามเคลื่อนย้ายใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า
คือขั้นตอนเป็นแบบนี้ครับ คุณคุณต้องไปขอทำเรื่องขอจากอำเภอเอ่อไปที่ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอำเภอก่อน เดี๋ยวเอกสารมา ถ้าทำเรื่องเสนอขอเขาก็จะให้ผมถือกลับมาให้ หนึ่งผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรอง ว่าไอ้หมอเนี่ยมันเอาจากที่ดินมันจริง สองผมต้องไปอบต อ่าเขาเรียกฝ่ายโยธา อะไรสักอย่างเนี่ยให้มันเซ็นอีกสามนะ ที่ ผมไม่ต้องเอาเอกสารผมเรียกไปให้ที่ดินรับรองว่าที่ดินผมจริงหรือเปล่า
แล้วตอนนี้มีใครทำสวนป่าสักกี่รายครับที่นี่
ตอนนี้แหละครับ
ครับผม
เขายกเลิกกันหมดแล้ว
อ้าวรอยโท